สวัสดีครับ ผมเด็กชายกฤษดาจันทึง
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงพัชรพรอินสิงห์ที พวกเราเป็นตัวแทนไอดอล Gen Z ของห้องมสามทับหนึ่งค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนไอดอล Gen Z ของห้องมสามทับหนึ่งครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปรู้จักส่วนผสมของบุหรี่กันเลยนะครับ จะมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเชิญทุกคนนะครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ส่วนผสมของบุหรี่นะครับ หนึ่ง นิโคตินจะกล่อมประสาทส่วนกลาง สอง อะซิโซนจะมีผลทำให้ระบบหายใจขัดข้อง สาม ทาหรือน้ำมันดินจะทำให้ไอเรื้อรัง สี่ แอมโมเนียมจะมีผลในการรบกวนการหลั่งสารสื่อประสาท ห้า สารหนูจะทำให้หัวใจขาดเลือด หก บิวเทนจะทำให้ระคายเคืองสายตาพร่ามัว เจ็ด แคดเมียมจะทำให้เกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก แปด คาร์บอนมอนอกไซด์จะทำลายเม็ดเลือดแดง เก้า ไซยาไนด์จะทำให้เกิดโรคถุงลมโป่งพอง สิบ ฟอร์มาลดีไฮด์จะก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ สิบเอ็ด ตะกั่วจะทำให้สมรรถทางเพศเสื่อมสภาพ สิบสอง เมทิลเอทิลคีโทนจะกดประสาท สิบสาม ปรอทจะทำให้สมองเสื่อม สิบสี่ พอโลเนียมจะทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดนั่นเองครับ
ต่อไปนะคะ เราจะไปรู้ถึงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้คนติดบุหรี่กันนะคะ หนึ่ง ความอยากลองนะคะ เริ่มสูบบุหรี่เพราะความอยากลอง สอง ตามอย่างเพื่อน เริ่มสูบบุหรี่เพราะเพื่อนชวน สาม ตามอย่างคนในบ้าน เมื่อมีคนในบ้านไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาหรือญาติพี่น้องสูบบุหรี่ สี่ เพื่อเข้าสังคม บางคนต้องสูบบุหรี่เพราะหน้าที่การงานที่ต้องเข้าสังคม ห้า ลดความเครียด สารนิโคตินในควันบุหรี่เมื่อสูดเข้าร่างกายจะเข้าสู่สมองภายในเวลา แปดถึงสิบ วินาที หก เชื่อกระแสสื่อโฆษณา สื่อโฆษณาต่างๆทางทางตรงและทางอ้อมล้วนมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตคนอย่างมาก
ต่อมาเรามารู้ถึงโทษของบุหรี่กันนะครับ โทษของบุหรี่นะครับมีดังนี้ หนึ่ง หลอดเลือดสมองตีบแตกตัน สอง โรคปอดและระบบทางเดินหายใจ สาม เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ สี่ หญิงตั้งครรภ์เสี่ยงแท้ง ลูกในครรภ์เสี่ยงตาย ห้า มีโอกาสตาบอดถาวร หก โรคหัวใจและหลอดเลือด เจ็ด โรคระบบทางเดินปัสสาวะ แปด โรคเกี่ยวกับกระดูกและกล้ามเนื้อ เก้า สารพัดโรคมะเร็ง สิบ อาการทางร่างกายอื่นๆ เช่น แก่เร็ว ปากเหม็น ฟันดำ
วิธีเลิกบุหรี่นะคะ หนึ่ง หาที่ปรึกษา สอง หากำลังใจ สาม หาเป้าหมาย สี่ ไม่รอช้า ห้า ไม่หวั่นไหว หก ไม่กระตุ้น เจ็ด ไม่หมกมุ่น แปด ไม่นิ่งเฉย เก้า ไม่ท้าทาย สิบ ไม่ท้อแท้ สถานที่ปลอดบุหรี่มีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ
สถานที่นี้เป็นเขตปลอดบุหรี่ ฝ่าฝืนมีโทษปรับตามกฎหมาย ห้าพัน บาทครับ
สถานที่ออกกำลังกายปลอดบุหรี่ ขอบคุณที่ห่วงใยสุขภาพผู้ที่ไม่สูบบุหรี่
สถานที่ราชการเป็นเขตปลอดบุหรี่ ฝ่าฝืนมีโทษปรับตามกฎหมาย ห้าพัน บาท
ยินดีต้อนรับสู่ร้านอาหารปลอดควันบุหรี่
วัดเป็นเขตปลอดบุหรี่ มีโทษปรับตามกฎหมาย ห้าพัน บาทครับ สถานบริการสาธารณสุขเป็นเขตปลอดบุหรี่ ฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทครับ
ตลาดเป็นเขตปลอดบุหรี่ ฝ่าฝืนมีโทษปรับ ห้าพัน บาท
สถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมาย ฝ่าฝืนมีโทษปรับ ห้าพัน บาท
ร้านนี้ไม่ขายบุหรี่แก่เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีขายบุหรี่ ไม่แบ่งซองขายบุหรี่เพื่ออนาคตของเด็กไทย บ้านปลอดบุหรี่ ทุกคนในบ้านสุขภาพดี โรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่ ฝ่าฝืนมีโทษปรับตามกฎหมาย ห้าพัน บาท
สามล้านสามปีเลิกบุหรี่ทั่วไทยเทิดไท้องค์ราชัน
ติดบุหรี่ติดโควิดเสี่ยงตายสูง
สุดท้ายนี้เราขอเชิญชวนให้ทุกคนเลิกสูบบุหรี่เพื่อสุขภาพที่ดีของตนเองและคนรอบข้าง สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ